ข่าวสามสีออนไลน์วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมงานเก๋ๆกับคนเก๋ๆงานสถาปนิก หกสิบห้า ที่จัดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาณ Challenger Hall Impact เมืองทองธานี ใครที่พลาดงานนี้ไปนะคะ เราเอาบรรยากาศและหนึ่งในพาวิลเลียนไฮไลท์ของงานสถาปนิก หกสิบห้า มาให้ชมกันค่ะ ไปชมกันเลย
สวัสดีค่ะ ชมพู่กาญจนาชนาเทพาพรนะคะ ผู้ก่อตั้งแบรนด์ บี วาย อีสานจากจังหวัดขอนแก่นค่ะ วันนี้ก็ได้เป็นหนึ่งใน creator ที่ได้ร่วมออกแบบในงานสถาปนิก หกสิบห้า ปีนี้ที่มีมาในคอนเซปต์ Co with Creator นะคะในคอนเซปต์ของงานปีนี้เป็นการที่จะให้ภูมิภาคมีส่วนร่วม แล้วก็ดึงเอางานคนที่ทำงานสร้างสรรค์ในต่างจังหวัดหลากหลายอาชีพที่ที่ทุกคนก็ทำงานสร้างสรรค์ของตัวเองอยู่มาทำงานร่วมกันเป็นการจับคู่ แล้วก็คู่เราเนี่ยก็เป็นแบรนด์แฟชั่นจากอีสานจับคู่กับสถาปนิกจากจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ชื่อปอมบอลสตูดิโอค่ะ แล้วก็ในการทำงานร่วมกันเนี่ยเราในเฉพาะ pavilion ของเราเนี่ยเราตกลงกันว่าเราจะใช้อัตลักษณ์ของที่มีอยู่เหมือนกันทั้งของอีสานแล้วก็ของเหนือนะคะ มากำหนดในการออกแบบ แล้วก็ที่สำคัญ pavilion ที่เราออกแบบมีข้อจำกัดคือจะเป็น pavilion ที่ใช้รับเสด็จด้วย ดังนั้นในดีไซน์บางอย่างก็อาจจะแตกต่างกัน ไม่สามารถทำได้เหมือนกับ pavilion อื่นนะคะ เราก็พูดคุยกันว่าในธีมที่ creator คือเราเนี่ย บี วาย อีสานเนี่ยตัวตนของเราเนี่ยคือเรานำเสนอความเป็นความภาคภูมิใจของอีสานในจุดยืนที่เป็นอีสาน pride ทางสถาปนิกก็สนใจในจุดตรงนี้ แล้วก็นำมาคลี่คลายแล้วก็ต่อยอดว่าเราจะทำงานออกแบบ pavilion นี้มาโดยใช้จุดนี้เป็นจุดตั้งต้นนะคะ แล้วก็กำหนดโดยทางเดินที่เป็นยาวที่สุดที่มันจะคล้ายๆรันเวย์ของแฟชั่นเนี่ยก็เป็นกึ่งกลางในฟังก์ชันของสถาปนิกก็คือเอ่อเป็นการให้เยี่ยมชมงาน แล้วก็มีการแตกแขนงออกไปทั้งสองฝั่งเนี่ยก็เป็นบอร์ดที่จะแสดงรางวัลทางสถาปัตย์ด้วย ซึ่งในมุมมองของ บี วาย เองก็จะตีความไอ้ตรงฟอร์มที่ทำขึ้นมาที่คล้ายๆใบไม้เนี่ยมันก็เหมือนธรรมชาติที่เราทั้งคู่เนี่ยใช้เป็นแรงบันดาลใจในการทำงาน แล้วก็หยิบจับความเป็น local ความ ความเป็นพื้นถิ่นที่ทั้งเหนือแล้วก็อีสานมีร่วมกันเนี่ยมามาทำให้มันพิเศษ อย่างงานของเราทั้งสองเนี่ยก็จะใช้สิ่งธรรมดาค่ะ แล้วก็มาสร้างให้มันพิเศษขึ้น สร้างให้มันด้วยการจัดวางด้วยการทำซ้ำๆ แล้วก็ใช้ลดทอน แล้วก็ให้คอนเซปต์มันมันชัดแค่เล่าแค่เรื่องเดียว มันก็ทำให้งานมันสามารถที่จะ Impact แล้วก็หยุดสายตาผู้คนได้ เราเลือกใช้สีขาวนะคะ เพื่อที่จะให้ชิ้นงานเนี่ยดูแบบเหมือนน่าสนใจไม่มีอะไรไปรบกวนรางวัลที่มาจัดแสดงรวมถึงเราอยากให้คนที่มาชม pavilion ของเราเนี่ยมีมุมมองที่ไม่ว่าเขาจะแบบอยู่จุดไหนเขาก็สามารถหรือแต่งเสื้อผ้าแบบแบบไหนมาเขาก็สามารถที่ที่จะสวยแล้วก็โดดเด่นได้ ได้รูปที่ดีๆกลับบ้านไปด้วยอะค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ปอมบอลสตูดิโอ ออฟฟิศสถาปนิกจากเชียงใหม่ครับผม ผมธนชาติสุขสวัสดิ์ครับ
ผมการคำแหงครับ
ก็เป็นทีมออกแบบเนาะที่ที่ได้มาทำงานร่วมกับทางทีม บี วาย อีสานครับ ทางผมเป็นทีมสถาปนิก และทางพี่ชมพู่เป็นทีมเป็นทีม creator นะครับ ซึ่งซึ่งซึ่งการได้มาทำงานร่วมกันอ่ะมันคือมีมีจุดประสงค์เพื่อทำ pavilion สำหรับงานจัดแสดงของงานสถาปัตยกรรมดีเด่น นะครับ ซึ่งเนื้อหาของงานอ่ะมันจะเป็นประมาณให้ทางสถาปนิกกับ creator เนี่ยทำงานร่วมกันด้วยคอนเซปต์อะไรบางอย่างแล้วเราก็เลยพยายามจะค้นหาตัวตนของแต่ละคนก่อนว่าในสิ่งที่เราทำงานหรือตัวตนที่เราเป็นอ่ะมันเป็นแบบไหนเนาะซึ่งซึ่งเราก็ตีโจทย์ออกมาในเรื่องหลักๆก็คือเราอ่ะทำงานเกี่ยวกับงานสถาปัตย์และพี่ผู้ทำงานเกี่ยวกับแฟชั่นอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเป้าหมายของบูธที่เราออกแบบออกมา มันควรจะเป็นในลักษณะที่เป็น pavilion ที่มีความเป็น architecture เราก็เลยนำคอนเซปต์ที่มันเกี่ยวกับแฟชั่นเนาะเอามาลงในเรื่องของ circulation ก่อน เรามีทางเดิน main หลักที่เป็นเส้นทะแยงมุม และมีทางเดินสำหรับการจัดแสดงอ่ะเป็นเส้นที่ยาวลองๆลงมาเนาะเราพยายามใช้ circulation ของพื้นที่จาก สิบแปดคูณสิบแปด เมตรให้ให้ได้ยาวที่สุดครับ มันก็เป็นที่มาที่ไปของผนังต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งตัวผนังที่เกิดขึ้นอ่ะจริงๆมันก็จะมีไอเดียลองต่อต่อมาก็คือจริงๆอ่ะทางวิธีการทำงานของทั้งทาง บี วาย และทางปอมบอลเนาะ ก็คือจริงๆอ่ะเราเราจะเริ่มด้วยเรื่องแบบเรื่องธรรมดาธรรมดาสร้างให้มันมีคุณค่าเพิ่มเติมขึ้นมาจากสิ่งที่มันธรรมดาหรือสิ่งที่มันเป็นภูมิปัญญาเล็กๆน้อยๆอะไรแบบเนี้ยทำให้มันมีคุณค่าขึ้นมาชัดเจนขึ้น เราก็เลยต่อยอดไอเดียเหล่านี้เอามาเป็นแนวคิดในการออกแบบต่อไปนะครับ จาก mass form ที่มันเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาเนาะแล้วมันเกิดผนังที่มันที่มันเกิดขึ้นจากเส้นสายของ circulation ต่างๆเนี้ยเราก็พยายามกดหัวผนังกดดึงท้ายผนังขึ้นให้มันมี มีความเป็นออร์แกนิกมากขึ้น มีความเป็นรูปทรงเกี่ยวกับธรรมชาติมากขึ้นอะไรเงี้ย คือจริงๆเราพยายาม relate ในสิ่งต่างๆอ่ะให้มันให้มันพูดถึงเรื่องของธรรมชาติได้มากที่สุดเนาะ มันเหมือนเป็นสิ่งธรรมชาติที่มันถูกห่อหุ้มอยู่แล้วมันเกิด layer การซ้อนชั้นกันเนาะ อย่างเช่นดอกไม้ใบไม้หรือหน่อไม้ต่างๆเนาะ มันจะเกิดเกิดสิ่งที่ซ้อนทับกัน ซึ่งมันเป็นเรื่องของธรรมชาติที่มันห่อหุ้มแกนกลางสำคัญของ pavilion ของเรา ก็คืองานจัดแสดงที่อยู่ตรง Main Circulation ที่อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วถ้าถ้าจริงๆมองจากมุม top หรือมุมมองด้านบนอะเส้นทางทางเดินอะมันก็จะ relate ไปถึงเส้นสายของใบไม้ที่มีแกนกลางแล้วก็มีแตกแขนงออกไปเนื้อหาต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้
เราก็เป็นการมาพบกันระหว่าง บี วาย กับปอมบอลแล้วก็ทำงานด้วยกันเป็นเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ความรู้สึกของคนที่ local อะค่ะ ได้มีโอกาสที่มาทำงานที่ที่ใหญ่ ๆ อย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบว่าในความต่างจังหวัดของเราทั้งสองคนเนี่ยสองสองทีมอะมันมีความเชื่อมต่ออะไรกันติด แล้วเราก็รู้สึกว่าการการที่ได้ได้มาดูวิชาชีพอื่นเขาทำงานกันเนี่ยโดยเฉพาะวิชาชีพที่ที่เกี่ยวกับความสร้างสรรค์เนี่ยมันก็สร้างมุมมองในการทำงาน แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราอะทำอยู่คนเดียวในฝั่งของเขาเองเขาก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการพยายามสร้างงานที่ดีที่สุดเหมือนกันนะคะแล้วก็ ดีใจที่ที่ได้เกิดการ มีเพื่อนมีเพื่อนที่จะได้ทำงานสร้างสรรค์ด้วยกันในในในหลาย ๆ ภาค แล้วก็มีเกิดมิตรภาพที่ดีต่อไปเพื่อที่ได้เกื้อกูลกันไปในอนาคตเนาะอยากจะถามชาติว่ารู้สึกยังไงที่ได้ทำงานกับ บี วาย อีสานครั้งแรก
ครับ จริงก็รู้รู้สึกรู้สึกตื่นเต้นนะครับ รู้สึกดีใจที่ได้ได้มาทำงานคู่กันเนาะเพราะว่าจริงๆก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับวิวิถีของทางแฟชั่นหรืออย่างน้อยๆอ่ะมันเป็นการทำงานกับกลุ่มคนที่มีวิธีที่อาจจะคล้ายๆกันแต่ก็จะไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยคือจริงๆก็มันน่าจะเป็น point ของงานสถาปัตย์สถาปนิกปีนี้ด้วยแหละครับว่าเราอยากให้มันมันเกิดการโคกันมันอยากอยากให้มันเกิดการทำงานร่วมกันระหว่างทีมสองทีมอะไรแบบเนี้ยในส่วนตัวก็รู้สึกว่าก็รู้สึกประสบความสำเร็จในตัวเองนะว่าว่าเราสามารถแบบอ่ะอย่างน้อยทำได้ตามโจทย์แล้วเรารู้สึกว่าเราได้เรียนรู้จากอีกทีมหนึ่งจริงๆเหมือนกันว่าเราทำงานกับอีกทีมเป็นยังไงและอีกทีมอะเขารู้สึกกับเราอะไรแบบไหนอะไรเงี้ยกับการทำงานกับคนกลุ่มคนอื่นๆเพิ่มเติมด้วยเหมือนกันอะไรแบบนี้ครับ
ในความรู้สึกแรกที่ร่วมงานนะครับ น่าจะเป็นความตื่นเต้นครับที่วงการของผู้ออกแบบสถาปนิกเนี่ยได้ออกไปไปคุยกับวงการอีกวงการหนึ่งที่ที่เราอาจจะไม่เคยสัมผัส เราอาจจะยังไม่ไม่เคยรู้สึกถึงวิธีการทำงานของทีมอื่นๆ หลังจากที่ที่ได้ได้แชร์กันแล้วอ่ะได้ได้คุยกันแล้วอ่ะผมได้รู้วิธีการทำงานของพี่ผู้ไม่มากก็น้อย ซึ่งแต่ละวงการก็จริงๆน่าจะได้รู้วิธีกระบวนการของแต่ละที่เหมือนกันผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่อง
ก็สรุปนะคะแบบรวมๆก็คือเราสิ่งที่ วี วาย อีสานได้มาเหมือนพาตัวเองได้มางานที่ยิ่งใหญ่อย่างนี้ในครั้งแรกเราก็รู้สึกพลังของคนตัวเล็กๆอะค่ะที่ที่หากมุ่งมั่นจริงๆแล้วก็เป็น เหมือนทำงานของตัวเองอะแม้มันจะเล็กน้อยแค่ไหนแล้วก็ทำแบบเต็มที่อะมันก็สามารถที่จะสว่างมากพอที่คนจะจะมาเห็นมาชื่นชมผลงานเราแล้วก็เหวี่ยงคนที่ที่เขามีความคิดเดียวกันมาเจอกันแล้วก็ได้ทำงานอะไรดีๆด้วยกันขอบคุณมากค่ะ